เฮ้ยตัวอะไรนะฮะตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย
นี่เป็นตัวอะไร เอเบตี้เป็นลำโพงใช่ไหม
เขากินแบบนี้เหรอฮะ หืม กินบะหมี่หยกกินแบบนี้เหรอ
ใช่
<laughs> แล้วเอาไปไว้ตรงไหนอะฮะเคี้ยวเคี้ยว เคี้ยวหรือเปล่านะฮะ เคี้ยวไหมน่ะหรือว่ากลืนเลย ฮะ มีหยกของโปรดเขาละมีหยกมีหยกกับอุด้งกินเป็นอยู่สองอย่างมา MK ใส่น้ำจิ้มไหม โอ้
เอาให้พ่อ อ๋อเข้าขึ้น เก่าอยู่ เนื้อปลา ว่าปลา ครับ